การแสดงละครอิงประวัติศาสตร์ ประกอบแสงสีเสียงเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ประจำปีพุทธศักราช 2568 ชุด ตากสินจอมราชัน มิ่งขวัญปวงประชา กษัตราคู่แผ่นดิน
ราชจังหวัดตาก คือสถานที่ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เคยรั้งตำแหน่งเจ้าเมืองก่อนการกู้เอกราชชาติไทย ในปีพุทธศักราช 2310 พระองค์ทรงเป็นมหาวีรกษัตริย์ที่ทรงกอบกู้เอกราชชาติไทยคืนสู่แผ่นดินสยาม ในการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง พระผู้ทรงเสียสละและทรงรักหวงแหนแผ่นดินไทย พระผู้ทรงพระปรีชาสามารถในเชิงยุทธมีความเด็ดเดี่ยว รวมหัวใจชาวไทย เข้าปกป้องชาติบ้านเมือง ให้พ้นจากอริราชศัตรู เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมชิโนราชาเทวะ ชยตุภะวัง สัพพะศัตรู วินาศสันติ
ในปัจจุบัน ท่ามกลางความรุ่งเรืองของแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา ใต้ร่มเศวตฉัตรพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ แต่คนทั่วไปนิยมเรียกว่า พระยาตากสิน พระยาตากมีจวนเจ้าเมืองอยู่ฝั่งเมืองตากเก่า ใกล้วัดดอยข่อยเขาแก้ว เรียกจวนนั้นว่า พระตำหนักสวนมะม่วง ครานั้นที่พระยาตากสินรับตำแหน่งเจ้าเมืองตาก โดยได้จัดพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาขึ้น ณ วัดดอยข่อยเขาแก้ว โดยมีพระเชียงเงิน นายแขวงเมืองเชียงเงิน และหลวงพรหมเสนาแห่งบ้านเชียงทอง ร่วมในพิธีนี้ด้วย
ถ้าบารมีของข้าพเจ้าถึงแก่บรมสุข ข้าพเจ้าจักเอาไม้ที่สำหรับเคาะระฆังนี้ขว้างไป ขอให้ถูกจำเพาะท่ามกลางเท้าถ้วยแก้วที่คอดกิ่วอยู่นั้นหักออกไป แต่ตัวถ้วยนั้นขออย่าให้เป็นอันตราย ข้าพเจ้าจักได้นำถ้วยแก้วนั้น มาทำพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
เลื่อมลายแห่งสายนาที สะท้อนวันเวลาอันวิจิตรของผู้คน บนดินแดนเมืองตาก พระยาตากสินผู้มากล้นด้วยฝีมือ ความกล้าและสติปัญญา ได้สร้างวีรกรรมความเก่งกล้าสามารถต่างๆและมีจิตเมตตากรุณา รักชาวประชาประดุจพี่น้องลูกหลาน จึงทำให้ชาวเมืองตาก รักใคร่เคารพในตัวพระยาตากเป็นอันมาก และประจวบกับเจ้าเมืองกำแพงเพชรได้ถึงแก่กรรมลง ทางราชสำนักอยุธยาจึงแต่งตั้งให้พระยาตากขึ้นเป็น พระยาวชิรปราการ รั้งตำแหน่งเจ้าเมืองกำแพงเพชรซึ่งอยู่ใกล้เคียงนี้ด้วย
มีข่าวศึกมาแจ้งขอรับ เนื่องด้วยบัดเดี๋ยวนี้ข้าศึกจากกรุงอังวะได้เข้าประชิดพระนคร จึงทรงมีรับสั่งให้แม่ทัพจากหัวเมืองต่างๆยกทัพไปช่วยป้องกันพระนคร และด้วยความองอาจชำนาญการยุทธสงครามอันโดดเด่นของท่าน พระเจ้าอยู่หัวจึงสั่งให้เร่งนำทัพเมืองตากไปปกป้องพระนครทำศึกกับอังวะโดยเร็วขอรับ
ดีละ ต่อให้มิได้เป็นพระราชประสงค์ กูก็จะไปบั่นคอไอ้พวกที่มันคิดจากมารุกรานกรุงศรี อันเป็นแผ่นดินถิ่นเกิดของกูอยู่ดี กูจะเร่งแต่งทัพแล้วกลับไปปกป้องมาตุภูมิของกู พวกเรา ไปขับไล่ไอ้พวกอรินราชให้มันออกไปจากแผ่นดินสยามของเรากัน
อยุธยา ยังคงเรืองรองไสวเรื่อยมา แต่ทว่า วัฏจักรแห่งชีวิต วงล้อแห่งกาลเวลา ได้หมุนเวียนมาบรรจบให้บ้านเมืองเข้าสู่ยุคอ่อนแอ ในรัชสมัยพระเจ้าอยู่หัวเอกทัต จวบจนกระทั่งปีพุทธศักราช 2310 กรุงศรีต้องตกอยู่ใต้วงล้อมของข้าศึกจากอังวะ บ้านเมืองเข้าสู่ยุคเข็ญ ชาวประชาตกทุกข์ได้ยาก เมื่อพญาตากยกกองทัพเมืองตากเข้าสู่กรุงศรีแล้ว ได้รับการโปรดเกล้าจากพระเจ้าเอกทัต ให้บัญชาการรบในฐานะแม่ทัพหัวเมืองที่ต้องปกป้องรักษาพระนครจนเต็มความสามารถ พระยาตากรั้งศึกอังวะอยู่หลายเดือน จนความฉกาจกล้าเป็นที่โจษจันไปทั่ว
คืนนี้กูจะพาพวกมึง เข้าปล้นค่ายอังวะที่อยู่นอกพระนครที่ค่ายสีกุก หากมาดแม้นตีค่ายมันมิสำเร็จ แต่ก็ยังสร้างความเสียหายแก่พวกมันได้มิมากก็น้อย ไป ไปกันเถอะพวกเรา ทหารกล้าแห่งพระยาตาก ร่วมใจกันไปสู้ศึก ให้ข้าศึกมันรู้ว่าชาวไทยฆ่าได้แต่จัดยามไม่ได้
ทัพพระยาตาก ถาโถมโจรทะยานเข้าประจันบานกับข้าศึก พระยาตาก นำหน้าฝ่าข้าศึกขึ้นปีนค่ายอังวะอย่างองอาจ
พวกเรา ถอยกลับเข้าพระนคร <laughs> พวกอังวะ มึงจงจำชื่อกูไว้ กู พระยาตากสิน
กรุงศรีอยุธยา ราชธานีแดนสวรรค์ ยังคงวิจิตรงดงามประดุจเมืองฟ้าอมร ราษฎรอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แต่แล้วไฟสงครามก็ปะทุขึ้น เมื่อทัพอังวะเล่นศึกกับอโยธยาอย่างหนัก ระดมพลเข้าประชิดพระนคร แล้วระดมยิงปืนใหญ่เข้ามาในกรุงศรีอยู่หลายเพลา จนเดือดร้อนไปทั่วพระนคร
เอา พวกเรา ออกช่วยชาวบ้านให้พ้นภัย ปืนไฟทุกกระบอกยิงตอบโต้มัน
เฮ้ยหยุด ได้ยินไหมกูบอกให้หยุด เสียงปืนใหญ่ที่มึงยิงกันนั้นมันดังเหลือ พวกกูที่อยู่ในวังกับเหล่าสนมกำนันใน ต่างตกใจกันมาก ไอ้พระยาตาก คราวหน้ามันผู้ใดจะยิงปืนใหญ่ให้มาขอ
หากการเป็นเยี่ยงนี้ เห็นทีชะตากรุงศรีคงถึงคราวขาด ขุนนางผู้เป็นใหญ่ มัวแต่ปกครองบ้านเมืองด้วยความอ่อนแอ มัวแต่ตั้งรับข้าศึกอยู่แต่ในพระนคร หลงแต่ความสุขสนุกสบายที่บ้านเมืองว่างเว้นสงครามมานับร้อยร้อยปี เราจักมิยอมตาย เพราะคนตายจากปกป้องบ้านเมืองมิได้ กรุงศรีในเวลานี้ อีกไม่นานคงต้องเสียทีแก่ข้าศึก พวกเรา จงหาทางฝ่าวงล้อมไอ้พวกอังวะไป ขอไปตายเอาดาบหน้าเถิด ดีกว่ารอให้พวกอังวะมาบั่นคอ หากมาดแม้นรอดตาย ก็จะหาทางย้อนมากู้พระนครคืนในภายหลัง ไปเถิดพวกเรา ตามกูมา มุ่งสู่ทางอิสรภาพทิศบุรพานั่น
ครบค่ำในคืนนั้นขึ้น4 ค่ำเดือนยี่ปีจอ ทัพพระยาตากได้แหวกวงล้อมทัพอังวะด้วยความรวดเร็วฉกาจกล้า
ฝ่าพวกมันออกไป ยา พวกอังวะมึงจงจำไว้ มินานพวกกูจะกลับมา ฝากกรุงศรีไว้กับพวกมึงไว้เสียก่อนเถิด วันข้างหน้ากูจะมาทวงคืน
พระยาตากเดินทัพต่อเรื่อยมาถึงบ้านพรานนก นครนายก ปราจีนบุรี บางปะกง ชลบุรี และได้พักทัพที่เมืองระยอง ณ ที่แห่งนี้มีผู้คนมากมายที่ทราบถึงกิตติศัพท์ของพระยาตากเข้ามาทำการสวามิภักดิ์เข้าร่วมต่อทัพพระยาตากเป็นอันมาก ยังให้กำลังของพระยาตากมากขึ้นในทุกๆแห่งหนที่ท่านได้เดินทัพผ่าน หลังจากที่พระยาตากได้ฝ่าวงล้อมทัพอังวะออกมาจากกรุงศรีได้ราว3 เดือนเศษ ในขณะนั้นซึ่งตรงกับวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2310 เป็นวันที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึก เป็นวันที่หัวใจของชาวสยามทั้งแผ่นดินแตกสลาย คือวันที่กรุงศรีอยุธยาเสียกรุงครั้งที่สองแก่ข้าศึก รีพลมหาศาลของทัพอังวะเข้าสู่พระนครได้ราวบ่ายสามเศษ มิว่าจะเข้าไปถึงไหน ข้าศึกก็บุกทำลายทรัพย์สินและฆ่าฟันราษฎร เสียงร่ำไห้ หยดเลือดและน้ำตาของคนไทย ได้หลั่งไหลเนืองนองทั่วผืนปฐพีศรีอยุธยา มหาสงครามในครานี้ กรุงศรีอยุธยา ต้องย่อยยับสูญสิ้นทุกสิ่งอย่าง
<laughs> ขอรับท่านแม่ทัพ ข้าจะดูแลไอ้อีเหล่านี้เป็นอย่างดี <laughs>
หลังจากพระยาตากมาตั้งมั่นที่เมืองระยอง และเมื่อกรุงศรีอยุธยาได้เสียแก่ข้าศึกแล้ว บ้านเมืองแตกแยกผู้คนแบ่งกันเป็นก๊กเป็นเหล่า บรรดาขุนศึกนายกองของพระยาตาก จึงพร้อมใจกัน ยกย่องให้พระยาตากขึ้นเป็นเจ้าตาก ที่ปัจจุบันคือเขตอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครานั้นสุกี้พระนายกองได้กวาดต้อนเฉลยมากักขังยังที่แห่งนี้
พวกมึงเร่งเข้าทำงานไปไอ้พวกเฉลย ถ้าทำงานดีอาจมีสิทธิ์รอด แต่ถ้าอู้งาน หรือทำอันใดไม่ถูกใจกู พวกมึงต้องตาย พวกมึงคือทาส พวกมึงมันไม่ใช่คน จำไว้ <laughs> ทำงานไปให้เหมือนวัวเหมือนควาย <laughs> ไต่เท้าขอรับ ข้าหิวน้ำเหลือเกิน ทหาร ฟังให้ดี ไอ้อีเหล่านี้ พวกมึงจะทำอันใดกับมันก็ได้ ผู้หญิงเหล่านี้ ก็เลือกกันตามแต่ใจพวกมึงเถิด <laughs>
ขอรับท่านนายกอง
โอ้ ไม่มีผู้ใดแล้ว ที่จะมาช่วยกรุงศรีให้พ้นภัย กรุงศรีเมืองฟ้าอมรเพลานี้ไม่ต่างจากนรกเวจี ท่านเจ้าคุณตากสิน โปรดเร่งกลับมาช่วยชาวประชาที่น่าสังเวชนี้ทีเถิด พ่อจ๋า แม่จ๋า เรายังเป็นคนอยู่ใช่ไหม พวกเรามิใช่วัวมิใช่ควายอย่างที่พวกอังวะมันว่าใช่ไหม
ทัพเจ้าตากเดินทัพมาจนถึงกรุงศรีอยุธยา เทียบท่าที่ค่ายพะเนียดแล้วโจมตีด้วยสีหนาทปืนไฟ หลังจากนั้นจึงกรีธาทัพสู่ค่ายโพสามต้นที่เนเมียวสีหบดีมอบให้สุกี้ดูแลทัพ เจ้าตากได้เข้าจู่โจมทหารอังวะด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นในการกู้เอกราช
บัดเดี๋ยวนี้ เอกราชความเป็นไทยกลับคืนสู่กรุงศรีอีกครา กูขอยอมเอาชีวิตและเลือดเนื้อของกูปกป้องแดนดินถิ่นไทย ให้ลูกหลานเหลนในภายหน้าได้มีพระสุธาได้อาศัย จักไม่ยอมให้ผู้ใดมารานรุกชาติไทยได้อีกสืบไป